เรื่องลิมิตของลำดับ เมื่อนักเรียนเรียนจบบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนสามารถหาค่าของลิมิตของลำดับได้ ข้อ 2 นักเรียนบอกได้ว่าลำดับที่กำหนดให้นั้นเป็น convergent หรือ divergent สอบหลังเรียนค่ะ ก่อนอื่นทบทวนความรู้เรื่องลำดับนะคะ ลำดับเป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวก ซึ่งจะเรียงจากน้อยไปมาก เริ่มจาก 1 เรียกว่าลำดับที่ 1 หรือเขียนว่า A1 A2 A3 จนกระทั่ง AN หรือลำดับสุดท้าย ซึ่งแต่ละลำดับนั้นจะมีค่าของฟังก์ชันเรียกว่า range หรือเรียกว่าค่าของลำดับนะคะ ในที่นี้ลำดับนั้นจะเขียนแค่ค่าของลำดับเรียงลำดับนะคะ จากลำดับที่ 1 ไปยังลำดับสุดท้ายนะคะ แล้วไม่ระบุ AN นักเรียนต้องนับเองนะคะ หรือนักเรียนอาจจะเขียน AN A2 A3 กำกับค่าของลำดับนั้นก็ได้ค่ะ ค่าของลำดับนั้นเราเรียกว่า range ของฟังก์ชันนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ 1 ลำดับที่กำหนดให้นี้คือ 4 7 10 13 นะคะ แสดงว่าเขาให้มาทั้งหมด 4 ลำดับ A1 เป็น 4 A2 เป็น 7 A3 เป็น 10 A4 เป็น 13 นะคะ ถ้าเราเพิ่มลำดับถัดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเป็นลำดับไกลๆ เราเรียกลำดับเหล่านั้นว่าลำดับ AN หรือลำดับทั่วไป ก็จะได้เป็นใครคะ 3n บวก 1 ซึ่ง 3n บวก 1 มาได้อย่างไร นักเรียนก็ต้องไปหาความสัมพันธ์ระหว่างลำดับที่ 1 ลำดับที่ 2 ลำดับที่ 3 นั่นคือการเคลื่อนตัวของลำดับที่ 1 ไปยังลำดับที่ 2 นั้นใช้ค่าเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่คะ เป็นทีละ 3 นะคะ เรียกว่าการเดินทางจาก A1 ไปยัง A2 ไป A2 ไป A3 A3 ไป A4 ใช้ระยะทางการเดินทาง 3 เริ่มต้นที่ใครคะ A1 ถ้า 1 1 1 ต้องบวกกับใครแล้วได้ 4 1 บวกกับ 3 ใช่ไหมคะ 1 บวกกับ 3 3 ก็คือ 3 คูณ 1 ได้ 3 บวก 1 เป็น 4 ลำดับที่ 2 ก็ต้องเป็น 3 คูณ 2 บวก 1 ใช่ไหมคะ เป็น 7 ลำดับที่ 3 ก็เป็น 3 คูณ 3 บวก 1 เป็น 10 นะคะ เราเรียกตัวนี้ว่าลำดับทั่วไปค่ะ ในทำนองเดียวกันนะคะ ในตัวอย่างที่ 2 นักเรียนก็ลองศึกษาดูนะคะ เราก็จะได้ตามนี้อันดับแรกเราจะต้องไปถามก่อนว่าลำดับที่ให้มาเนี่ยมีลำดับ an เป็นเท่าไหร่ นักเรียนก็ต้องคิดค่าเกิดขึ้นมานั่นเองค่ะ เราเรียกตัวนี้ว่าลำดับทั่วไป ซึ่งเราจะนำเอาลำดับทั่วไปเนี่ยไปใช้ในเรื่องของลิมิตของลำดับค่ะ เราจะหาลิมิตของลำดับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าลิมิตของลำดับคืออะไร ลิมิตหรือ LIMIT ใช้สัญลักษณ์ย่อว่า LIM นะคะมันลิมิตของลำดับเนี่ยเราเรียกว่าขอบเขตจำกัดของคำตอบของลำดับนั้นๆว่าเมื่อลำดับที่กำหนดมาให้นั้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจะมีค่าตรงกันที่ใดณตำแหน่งใดนะคะ และมีค่าเท่าไหร่นั่นเองค่ะ เช่น ข้อ 1 ลำดับที่กำหนดมาให้คือ 2 4 6 8 แปลว่า a1 เป็น 2 a2 เป็น 4 a3 เป็น 6 a4 เป็น 8 an ก็ต้องเป็นอะไรคะ2คูณ n เพราะฉะนั้นถ้า a5 มันก็ต้องเป็นอะไรคะ 10 ถ้า a 100ก็เป็นเท่าไหร่คะ เอา2คูณ100ก็เป็น 200 แปลว่าเมื่อค่า n เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เราไม่สามารถหาขอบเขตคำตอบของลำดับนี้ได้ คือค่ามันจะถูก มีค่าขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง infinity นะคะ เราเรียกตัวนี้ว่าลำดับตัวนี้ไม่มีลิมิตนะคะ ไม่มีลิมิต หรือเรียกว่าลิมิตของ 2n เท่ากับ infinity เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะคะ ข้อ 2 2 ส่วน n 4 ส่วน n 6 ส่วน n 8 ส่วน n ลักษณะเนี้ยแปลว่าอะไรคะ นักเรียนต้องแสดงลำดับก่อนนะคะ n คือ number หรือจำนวนนับตั้งแต่ 1 ลำดับที่ 1 ก็ต้องเป็น 1 แปลว่า 2 คนนี้ก็ต้องส่วน 1 4 ก็ต้องส่วนอะไรคะ 2 6 ก็ต้องส่วน 3 8 ก็ต้องส่วน 4 อย่างเนี้ยไปเรื่อยๆ พบว่าเอา 2 ตั้งหาร 1 จึงเป็น 2 4 ตั้งหาร 2 ได้ 2 6 ตั้งหาร 3 ได้ 2 8 ตั้งหาร 4 ได้ 2 แสดงว่าลำดับนี้ทั้งลำดับจึงมีค่าเป็นอะไรคะ เป็น 2 แม้ว่าลำดับจะเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามนะคะ ค่าของลำดับนี้จะมีค่าเป็น 2 เราเลยเรียกว่าลิมิตของลำดับนี้ หรือลิมิตของ an มีค่าเป็น 2 นั่นเองค่ะ เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ค่ะ ในทำนองเดียวกันข้อ 3 ถ้า a ข้อ 3 ถ้าลำดับทั่วไปเป็น an เท่ากับ 1 ส่วน n นักเรียนต้องแสดงลำดับ นั่นคือลำดับที่ 1 ก็เป็น 1 ส่วน 1 ลำดับที่ 2 เป็น 1 ส่วน 2 ลำดับที่ 3 ต้องเป็น 1 ส่วน 3 แล้วก็ 1 ส่วน 4 ไปเรื่อยๆ ถ้าลำดับนั้นเข้าใกล้ infinity หรือจำนวนมากๆ แปลว่าค่านั้นจะต้องอยู่ที่ใครคะ1ตั้งหารด้วยโอ้จำนวนมากๆก็มีค่าเป็นอะไรเลยคะ แปลว่าคนนี้มีค่าเข้าใกล้ 0 หรือเรียกว่าลิมิตของ an ซึ่งมีค่าเป็น 1 ส่วน n นั้นมีค่าเป็น 0 เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นั่นเองค่ะ ข้อ 4 ลำดับที่กำหนดให้นี้คือ 6 6 6 จนกระทั่งลำดับ an ก็ต้องเป็นอะไรคะ 6 แสดงว่าลิมิตนี้จึงมีค่าเป็นอะไรคะ 6 เรียกว่าลิมิตของ 6 มีค่าเท่ากับ 6 เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นั่นเองค่ะ นักเรียนลองยกตัวอย่างลิมิตที่มีลิมิตและไม่มีลิมิตนะคะ อย่างละ 1 ข้อค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นี้นักเรียนลองฝึกทักษะนะคะ พบว่าข้อ 1 ลิมิตของ 3 มีค่าเท่าไหร่ เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นักเรียนต้องแสดงลำดับก่อนนะคะ ลำดับที่ 1 ก็ต้องเป็น 3 3 3 ไปเรื่อยๆ แสดงว่าลำดับนี้เป็น 3 มีลิมิตเท่ากับ 3 เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เมื่อมีค่าเกิดขึ้นนะคะ หาค่าเกิดขึ้นได้ เราเรียกลำดับนี้ว่าลำดับ convergent ค่ะ ในทำนองเดียวกันข้อ 2 ลิมิตของ n ยกกำลังลบ 6 มีค่าเท่าไหร่นะคะ เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นักเรียนต้องแสดงลำดับก่อน นั่นคือลำดับที่ 1 ก็เป็น 1 ส่วน 1 ส่วน 1 ลำดับที่ 2 ก็เป็น 1 ส่วน 2 กำลัง 6 ลำดับที่ 3 ก็เป็น 1 ส่วน 3 กำลัง 6 ซึ่งเรากระจายค่าหาค่าได้ก็คือ 1 1 ส่วน 64 1 ส่วน 729 แค่ลำดับที่ 2 เนี่ย มันก็เอา 1 ตั้งหารด้วย 64 ก็มีค่าเป็น 0 เพราะฉะนั้นเมื่อมีการเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ค่าของตัวนี้ก็มีค่าเป็น 0 ดังนั้นเราเลยได้ค่าของลิมิต n ยกกำลังลบ 6 มีค่าเป็น 0 เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ค่ะ ข้อ 3 ลิมิตของ 1 ส่วน square root n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เราจะต้องแสดงลำดับซะก่อนนะคะ ลำดับที่ 1 เป็นเศษ1ส่วนเศษ1ส่วน square root 1 ลำดับที่ 2 เป็นเศษ1ส่วน square root 2 ลำดับที่ 3 เป็น 1 ส่วน square root 3 ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อ n เข้าใกล้ infinity คือจำนวนมากไปเรื่อยๆ เราพบว่าลิมิตเนี้ยจะมีค่าเป็น 0 นะคะ เราเลยเรียกว่าลิมิต 1 ส่วน square root n มีค่าเป็น 0 เรียกตัวนี้ว่าลำดับ convergent ค่ะ ข้อ 4 คล้ายข้อ 3 นะคะ เพราะฉะนั้นคนนี้จึงมีค่าของลิมิตเป็น 0 เรียกว่าลำดับ convergent เหมือนกันค่ะ ข้อ 5 ลิมิตของ square root n กำลังสองบวก 4 ส่วน n กำลังสองนักเรียนจะต้องหาผลลัพธ์ของโจทย์ที่อยู่ภายใต้ square root ก่อน นั่นคือตัวเศษนั้นจะต้องถูกหารด้วย n กำลังสองทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ นั่นคือ n กำลังสองหาร n กำลังสองบวก 4 ส่วน n กำลังสอง n กำลังสองหาร n กำลังสองมีค่าเป็น 1 4 หารด้วย n กำลังสองเรายังไม่ได้แล้วก็หาลิมิตทีละตัวนะคะ ลิมิตของใครคะ ลิมิตของ 1 มีค่าเป็น 1 ลิมิตของ 4 หารด้วย n กำลังสองมีค่าเป็น 0 นะคะ เพราะฉะนั้นคนนี้จึงมีค่าเป็น 1 ค่ะ ข้อ 7 ข้อ 8 นักเรียนลองศึกษาดูนะคะ ข้อสอบหลังเรียน ข้อสอบหลังเรียน